สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าอยู่ในช่วงของเกม Orbitau นะครับอ่าเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นนะครับอ่า Mainnet Online Now นะเนี่ยครับอ่าเรามาดูtitle เนื้อเรื่องกันก่อนนะครับ เป็นเกมต่อสู้อ่าผ่านด่านทำ quest ต่างๆนะครับอ่าตัวภาพของเกมก็สวยเอฟเฟกก็โอเคนะครับผมนี่ครับฝั่งนี้เป็นฝั่งของเราฝั่งนี้เป็นฝั่งบอสนะ แล้วก็ต่อสู้ผ่านด่านไปทีละด่านทีละด่านนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเครือข่ายของ Binance นะครับ ก็มี MetaMask ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นบอสต่างๆนะ แล้วก็มีเลือกธาตุอ่ามีไข่มีธาตุนี่ครับเป็นด่านผ่านด่าน capture ไปนะแต่ละด่านจนนี่ครับสู้กับบอสดูครับ ภาพคุณภาพก็โอเคนะครับ สวยนะครับอ่าโอเค ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดไข่แล้วก็ไปเล่นกันยังไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ MetaMask นะครับ แล้วก็เหรียญ Orbitau เอ่อนี่ครับ อยู่เราสามารถไปซื้อได้ที่ Pancake Swap นะครับ Swap มานี่นะครับ Pancake Swap แล้วก็ PooCoin นะโอเคครับในส่วนของหน้าที่ให้เรามาซื้อไข่นะครับผมนี่นะครับจะอยู่หน้านี้ไข่จะอยู่ที่ใบละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับหรือว่าจะไปซื้อใน market ได้แต่ว่าใน market เดี๋ยวก็จะแพงกว่านะเหมือนจะซื้อเอาไปเก็งกำไรนะครับเหมือนก็เปิดให้ซื้อต่อตอนนี้นะครับ แล้วก็ไข่ตอนนี้รู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นธาตุนะครับ รู้สึกว่าธาตุไม้เนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือธาตุดินธาตุไฟอย่างนี้นะธาตุน้ำตัวนี้แร่นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็โอเครีบมาจับจองกันนะครับคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปเชิญชวนการลงทุนนะครับ เป็นคลิปรีวิวแนะนำการเล่นนะครับตัวแพลตฟอร์มของเขานะ ตัวเว็บไซต์ของเขานะ ถ้าท่านอยากลงเล่นอยากลงทุนดู your own research นะครับศึกษาและค้นคว้าวิจัยด้วยตัวท่านเองนะโอเค แล้วก็มาดูเลยครับเนี่ยครับเราเวลาเราซื้อก็ add proof เข้าไปนะ เหรียญก็มีอยู่ใน Pancake Swap นะ ตัวละ สองร้อยห้าสิบ ถ้าใน Market ก็จะแพงกว่าเหมือนซื้อมาเก็งกำไรกันเลยนะ <laughs> โอเค ผมก็ได้มานะครับสองอ่ามีงบอยู่สองใบ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นนะครับ ก่อนอื่นก็นี่นะครับอ่าล็อกอินให้เรียบร้อยนะ MetaMask อ่ามาเปิดกันเลยอ่าเปิดทีละใบหรือเปิดทีละสองเอาสองไปเลยนะอ่าโอเค ผมเปิดสองตัวพร้อมกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเอาทีเดียวไปเลย นะครับ นี้ เสียค่าแก๊สอ่ะยืนยันเข้าไปก่อน เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันครับว่าเปิดแล้วจะได้ ธาตุอะไรเออธาตุอันนี้มันเป็นธาตุไม้ใช่ไหมจะได้เป็น เอ่อเป็นตัวอะไรนะครับ อ่า open โอเค ยืนยันไป นี่ครับค่าแก๊ส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่แปด โอเค น่าจะเข้าแล้ว Open Egg Successful แล้วเรามาดูตัวที่ฮีโร่ครับ โอ้ ผมได้ หนึ่งดาวกับสองดาว อ๋อ ถ้าดาวยิ่งเยอะเหมือนจะได้ยิ่งอุปกรณ์เสริมเนี่ยด้านนี้มาเยอะนะครับ โอเค ในเมื่อเราได้เปิดตัวเสร็จแล้วนะครับ นั้นเราไปเล่นในตัวเกมได้เลยนะ ตัวเกมนะครับก็ เข้ามาที่เกม นี่นะครับ มันก็จะให้เรา สมัคร Register นะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อเบอร์โทร อีเมล password แล้วก็รหัสผู้แนะนำอีเมลผู้แนะนำนะครับ พอ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือตัวรหัสนี้ใครที่ต้องการสมัครเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายในอนาคตนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งรหัสผู้แนะนำให้นะ ตรงนี้อ่าแล้วแต่ว่าท่านจะเอาไปใช้หรือ ไม่ไม่ใช้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ท่านละกัน โอเคใช่ครับ แล้วกด สมัครเข้าไปนะ แล้วมันก็จะให้เราไป confirm ในอีเมลเราอีกทีหนึ่งแล้วก็กด login เข้าอีเมลได้เลย โอเคครับ login มาหน้านี้แล้วนะครับผมคราวนี้ เราก็ต้องฝากตัว ฮีโร่ของเราเข้าไปกด Deposit กดเลือกสองอันเลย อ่า Deposit เข้าไป นะครับ อันนี้ ในตัวเกมก็อาจจะมีเสียค่าแก๊สเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูค่าแก๊สตรงนี้นะว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เผื่อท่านจะได้เอาไปดูเอาไปเปรียบเทียบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้มาดูค่าแก๊สนะว่า จะอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่า successful แล้ว โอเค โอเคครับ คราวนี้เราก็เข้าในตัวเกมได้เลยครับ เราฝากเข้าไปแล้วนะ อ่า รอโหลดสักครู่นะครับ อ่า มันจะมาเข้าสู่หน้าล็อกอินในตัวเข้าเกมแล้วนะครับ เราก็ใส่อีเมล password ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเกมของเราแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ที่ เรา เอาฮีโร่ของเราเข้ามานะครับ ฝากฮีโร่เข้ามาในตัวเกมและนี่นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัว เราก็มาดู ดูที่ตัวฮีโร่ของเราตัวนี้ได้เลยนะ เนี่ย อ่า จะมีเข้ามาสองตัว ก็ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะมีพอเรากดเนี่ยมันจะบอกว่าเลเวลอะไรนะ สามารถอัพเลเวลได้นะครับ อ่า นั้นคราวนี้ นั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าตัวเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ อ่า อันนี้มี quest ให้ทำด้วยนะครับ เขาก็จะมี quest ให้ทำเอ่อทุกวันนะครับ นี่ check in time เนี่ยจะได้ได้ตามนี้ครับ อ่า level up hero นี่พาร์ทอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็กด เราก็สามารถกดเคลมได้ มี quest รายวัน แล้วก็ quest รายสัปดาห์นะครับ ก็สามารถเคลมได้เนี่ย นี่นะครับ แต่ตอนนี้เหรียญก็เข้าของเรานะครับ อ่ะ เราเข้าโหมด story เลย โหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นด่านนะครับ capture ต่างๆ capture หนึ่ง capture สอง อะไรไปยังไงประมาณนี้นะครับ โอเค นั้นเราไปสู้ที่เอ่อ capture หนึ่งเลย หนึ่งขีดหนึ่งเนี่ย อ่า มันจะมีบอกหมดนะครับ เนี่ย สู้ยังไงบ้าง อ้าว ลองดูนะครับ ถือว่าภาพเขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เนี่ย ถ้ามีอีกตัวก็กะเอามาใส่ครับ ก็งบมีสองตัวนะ อ่ะ ไป ลุย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็สู้กันสองต่อสามนี่นะครับ ก็นี่ครับ โอ้ดูเอฟเฟกต์ครับ ถือว่าใช้ได้นะ อ่า อ่า ตานี้เราน่าจะชนะหรือเปล่า อ๋อ มี wave เนี่ยครับ สองต่อสามต้องสู้ให้ผ่านถึงสาม wave นะ เราถึงจะชนะ อ้าว wave ที่สามนะครับ อ่า โอ้เลือดเราอยู่ตรงนี้นะ โอ้ เหมือนจะฮิวบวกตัวเองได้ด้วยนะ อ้าว นี่นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ อ่า คูณยี่สิบ คูณสิบนะครับ อ่า เราสามารถ next ต่อได้หรือกลับไปที่ home ก็ได้นะครับ อ่า next ต่อก็คือเนี่ยครับ ด่านหนึ่งต่อสอง อ่า เราจะ next ต่อก็ได้หรือว่าเราจะกลับไปที่ home ของเราก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูนะ แล้วมาดูผลประกอบการนะครับ ได้มา ยี่สิบสอง เหรียญนะ ผ่านมาได้แล้วนะครับ ด่าน หนึ่งขีดสี่ ตอนนี้มา หนึ่งขีดห้า ต่อนะครับ อ่า เนี่ย หนึ่งขีดห้า ต่อนะครับ ก็จะเล่นให้มันครบนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ย รอบหนึ่งเนี่ย ของตัวผมเนี่ยจะผ่านไปได้ไกลแค่ไหนนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมาเคลมเหรียญให้ดูว่า เฮ้ย สองตัวของผมในหนึ่งรอบเนี่ย มันจะเคลมได้มากสุดเท่าไหร่นะครับ นะครับผม เอาเอา ตัวธาตุไม้ของผมนี่ก็จะ แบบฮิวตัวเองรักษาตัวเองได้ด้วยนะ โอ้ย บอสเริ่มเก่งขึ้นนะ โอ้เลือดลดยศลดเยอะเหมือนกันนะอ้าวเนี่ยเห็นป่ะครับฮิวตัวเองแล้ว เฮ้ยผ่านได้ไหม อ้าว สบายนี่นะครับได้รับมาอีกยี่สิบนะครับ อ่าต่อเลยนะครับผมจะต่อ ต่อให้ครบเลย อ่าเหมือนพลังหมดแล้วนะครับ นี่พลังหมดแล้ว battle ไม่ได้แล้วเหมือน อ่าวันหนึ่งนะครับจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อห้าครั้ง เวลา ประมาณสี่ชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมงนะครับ สำหรับ อ่า นี่นะครับ ก็ ขีดประมาณขีดละชั่วโมงนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ขีดขีดหนึ่งละเอ่อขีดละหนึ่งชั่วโมงนะครับก็นี้ก็น่าจะประมาณห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงเต็มนะครับ อ่าห้าสี่ ห้าสี่ยี่สิบ โอเควันหนึ่งน่าจะได้ห้ารอบนะครับต่อการเล่นหนึ่งวันนะครับอ่ารอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกว่านะครับ โอเค อ่า แล้วก็เหรียญที่ได้ครับนี่ครับได้หนึ่งร้อยหกเหรียญเดี๋ยวเราไปเคลมกันเลยแล้ววิธีการเคลมเคลมยังไง อ่าพอกดเคลมครับนี้ นี่ครับ เรากดเคลมออกเลย ได้หนึ่งร้อยหก ยู นะครับ อ่าโอลิเนี่ยครับ ยู โอลิ ฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อติดแท็กฟรีก็น่าจะได้เหลืออ่ะลองลองดูนะครับวันนี้ลองดูก่อน เคลม successful นี่นะครับได้ห้าสิบสาม อ่า swap ออกห้าสิบสาม max ห้าสิบสาม อ่า swap เลยนะครับ ก็ จะได้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด วันหนึ่ง เล่นได้ห้ารอบนะน่าจะประมาณห้ารอบนะครับ เจ็ดจุดห้าเจ็ด คูณ ห้ารอบ เท่ากับสามสิบเจ็ดเหรียญนะครับสามสิบเจ็ดเหรียญตอนนี้ได้เท่าไหร่ สำหรับลงสองตัว สามสิบเจ็ด เหรียญอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ต้องลองดูนะครับ ถ้าเล่นครบวันแต่รอบหนึ่งที่ได้นี่ได้ประมาณนี้ครับ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้าเจ็ด เหรียญนะครับผมนะครับ แล้วสำหรับการถอนเหรียญนะครับ ก็ เวลาเราได้เหรียญ ไทม์มาแล้วนะครับ เหรียญไทม์หรือเหรียญทรูมนะครับ เรากด withdraw ออกนะครับ ก็เขาจะบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้เรามี balance อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ ถ้าถอนได้เหมือนเขาจะ limit หนึ่ง one transaction เนี่ย ได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราจะถอนออกนะครับผม ประมาณนั้น น่าจะมีเท่านี้นะสำหรับการถอนเหรียญนะครับ เหรียญก็ จะมีสองเหรียญนะครับในตัวตัวเกมก็คือเหรียญโอลิกับเหรียญไทม์นะครับ ซึ่ง ในตัวเกมเนี่ยก็จะได้เป็นเหรียญตัวโอลิมาเอามาเคลมเป็น swap เอ่อ swap เป็น เหรียญเอ่อไทม์นะครับ แล้วก็ได้ อ่า withdraw ออกมานะครับ ได้รับนะครับ ก็วันหนึ่ง ได้วันละครั้งนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนไหนก็ได้ โอเค น่าจะมีเท่านี้นะสำหรับการถอนเหรียญนะครับ ออกมานะ อ่า ซึ่ง ของผมลงไปสองตัวน่าจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าลงเยอะกว่านี้ก็น่า น่าจะได้เหรียญที่มันเพิ่มขึ้นกว่านี้นะ โอเค อ่า สำหรับเกมตัวนี้ นะครับ ก็คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนนะครับ อ่า เป็นการรีวิวแนะนำการเล่นนะครับ วิธีการสมัครการเข้าเล่นนะครับ ถ้าท่านอยากลงเล่นอยากลงทุนก็ศึกษาด้วยตัวเองครับ Do your own research นะครับ ในส่วนของคนที่ไม่ต้องการไปในโหมดของ Story Mode นะครับ ก็สามารถ ไป ลง Earn ได้นะครับ อ่า ก็โดยการฝากไว้เลยนะครับ เนี่ย สามารถทำการฝาก Earn เขาบอกว่า เราจะฝาก ไว้หรือเปล่า นี่นะครับ สามารถฝากไว้ได้นะครับเนี่ยนะครับ ยิ่งตัวมีดาวเยอะก็จะได้ power ในการขุดเยอะเนี่ยครับ เขาจะบอกมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อมิลนะครับ ต่อ ต่อนาทีนะครับ อ่า ก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเคครับ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเกม Orbitau นะครับ อ่า เล่นก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอิร์นออกมาแลกออกมา ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนติดข้องตรงไหนนะครับ ก็คำถามถามเข้ามาใน inbox ข้อความใต้ YouTube ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะถ้าใครต้องการเล่นเกมนี้นะครับ หรือลงทุนเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนนะครับ เงินของท่านเอง ท่านจะลงท่านศึกษาด้วยตัวเองครับ do your own research นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ